สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนนะครับผม ตอนนี้คุณอยู่กับผมนะครับ นาย Maser Gamer นะครับผม ก็วันนี้นะครับผมจะมาสุ่มปิงโกะนะครับ แต่ว่า ตอนนี้เชลไม่มีอ่ะ ตอนนี้เชลในเกมแบบไม่มีเลยอ่ะ คือต้องเติมใช่ไหม แล้วทีนี้ผมแม่งก็ขี้เกียจออกไปไหนแล้วอ่ะ ดึกๆแล้ว ตอนนี้ผมมีบัตร วันทูคอซึ่งผมซื้อไว้นานแล้วครับผม บัตรวันทูคอมูลค่า สามร้อย บาทนั่นเองนะครับ ก็จริงๆมันเติมได้นะ มันเติม Hon ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเติมกันเลย แล้วเราไปสุ่มปิงโกะกันว่า ไอ้สามร้อยบาทที่เราซื้อมาเนี่ย เราจะได้อวตารกี่ตัว ใช่ไหม โอเค let's go เอาละครับผมอย่างแรกนะครับที่เราจะทำนะครับ เราต้องเอาบัตร วัน ทู Call ที่เรามีอยู่นะครับ เอาไปเติมที่เว็บ Hon นั่นเองนะครับ อย่างแรกเราก็ต้องเข้าไปที่ เว็บ hon dot in dot th นะครับผม อ่ะ ตามนี้เลยนะครับ แล้วกด enter เข้าไปเลย อ่ะ จากนั้นอะไรเนี่ย โอ้โห นี่หน้าเว็บเขาทำ advance ขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วเรากดเข้าไปหน้าเว็บเขาเลยดีกว่านะฮะ โอเค หลังจากที่เรามาอยู่หน้าตรงนี้แล้วนะครับ จะสังเกตได้ว่าทางซ้ายมือนะครับ จะเขียนว่าเติมเงินเนี่ย อันที่สองฮะ เรากดเข้าไปได้เลยครับผม โอเค อย่าลืมล็อกอินด้วยนะครับ อย่าลืมล็อกอินรหัสที่เราต้องการที่จะเติมเงินเข้าไปด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมขอล็อกอินแป๊บหนึ่งนะ โอเคครับผม หลังจากที่เราล็อกอินอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ก็จะสังเกตได้ว่าผมเนี่ย เห็นไหม มีอยู่ศูนย์เชล เห็นไหม อยากกดบิงโกแต่ว่าเชลไม่มีต้องทำยังไง ผมมีบัตรวันทูคออยู่ใช่ไหมครับ สังเกตทางด้านนี้ครับ เห็นไหม มีบัตรวันทูคอ เห็นไหมครับว่ามีบัตรเงินสดวันทูคอใช่ไหมครับ เราก็กดเข้าไปเลยครับผม อ่า จะสังเกตได้ว่าเราจะเห็นราคาบอกนะครับว่า ห้าสิบ บาทได้กี่เชล หนึ่งร้อย บาทได้กี่เชล เดี๋ยวผมขอ ไปขูดรหัสก่อนนะฮะ โอเค ขอขูดรหัสแป๊บหนึ่ง โอเค หลังจากที่เราขูดเสร็จแล้วก็กรอกรหัสเข้าไปเลยครับผม เนี่ยเห็นไหม ผมโชว์เลยนะครับว่าผมกรอกอะไรเข้าไป เพราะว่าต่อให้พวกคุณไปเติม พวกคุณก็เติมต่อจากผมไม่ได้ เพราะผมเติมไปแล้ว <laughs> ชั่วร้ายมาก โอเค เติมเข้าไปฮะ กด enter เข้าไปแล้ว โอเคฮะ เติม สามร้อย บาท เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผม เห็นไหมครับ พอเรามาอยู่ที่หน้านี้นะครับ จะสังเกตได้ว่าตอนนี้เรามีเชลอยู่ สี่ร้อยห้าสิบ เชล โอเค จากนั้นเดี๋ยวเราจะเข้าเกมกันเลยดีกว่าครับผม มาดูกันซิว่าไอ้ สี่ร้อยห้าสิบ เชลเนี่ย มันจะเปิดได้อวตารตัวอะไรบ้าง โอเค let's go โอเคครับผม หลังจากที่เราเข้ามาในเกมนะครับ เราก็ต้องไปที่ร้านค้าก่อนเลย อ่ะ กดเข้าไปครับผม เนี่ย การสุ่มปิงโกะมันจะใช้โกคอยในการสุ่มนั่นเองนะครับ ฉะนั้นเราต้องซื้อโกคอยก่อน เพราะเราไม่มีเลย ตอนนี้เรามีอยู่ทั้งหมด สี่ร้อยห้าสิบ เชลใช่ไหม อืม อันนี้ สามร้อย เชลนะครับ ซื้อ เราซื้อแบบนี้แล้วกัน สามร้อย เชลเนาะ เพราะว่า ห้าร้อย เชลเราก็ไม่พอว่ะ อีกแค่ ห้าสิบ เชลเท่านั้นเราจะซื้อกล่องใหญ่ได้ แต่ว่าเราซื้อกล่องเล็กไปก่อนแล้วกัน โอเค ไม่เป็นไร อ่า โอเค ยืนยันการซื้อครับผม ซื้อให้ตัวเองฮะ โอเค เรียบร้อย นี่ดูดูดู นี่เป็นไงล่ะ ยืนยันตัวตนแล้ว ตอนนี้สังเกตได้ว่าตอนนี้ผมจะมีโกคอยอยู่ หกร้อยเก้าสิบ รวมกับของเก่า หลังจากนั้นเราจะมาสุ่มปิงโกะกันเลย อ่ะ เราจะใช้ทองในการสุ่มนะครับ อ่า การสุ่มปิงโกะนี่ก็คือถ้าเกิดเราสุ่มให้ไอ้ลูกพินเนี่ยมันมาตกที่ไม่ว่าจะเป็นกล่องเงิน กล่องทองแดง หรือว่ากล่องเพชร แล้วก็กล่องทองนะครับ เราจะได้อวตารตามราคายิ่งกล่อง กล่องเพชรกับกล่องทอง เราก็จะได้อวตารที่เขาเรียกว่าค่อนข้างหายากนั่นเองนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยนะครับ ว่าเราจะได้อวตารอะไรกัน จะคุ้มกับ สามร้อย สามร้อยวันทูคอที่เราเติมเข้าไปหรือเปล่า <laughs> โอเค กดปล่อยไปเลย อย่าไปรีรอครับผม เราต้องกดให้หมดฮะ กำลังดำเนินการมาแบบนี้ยังไงฮะ โหลดนานแบบนี้ให้ลุ้น ให้ลุ้นแบบนี้นี่ ไปเถอะ ลงมาเถอะ ไอ้สอง ไอ้สอง รอนานเกินไปแล้วนะไอ้สอง ปิงโกะหยอดไม่ลงคืออะไร เอ้ยมาแล้วเว้ย มาแล้ว อื้อหือ นึกว่าจะหยอดไม่ลง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาทางนี้ กล่องทองครับ กล่องทองครับ มา มากล่องทอง อย่าข้ามไปทางนู้นดิ โอ้โห ลงตั๋ว ถามว่าตั๋วไปทำอะไรได้ครับ เนี่ยครับ เวลาที่เราลงตั๋ว ตั๋วมันจะมาสะสมอยู่ตรงนี้ฮะ แล้วเอาตั๋วไปแลก เนี่ย สามารถเอาตั๋วไปแลกพวกอวตารพวกนี้ได้ครับผม แต่ว่าก็ไม่ค่อยจะคุ้มเท่าไหร่แหละนะ เรามาเอาในนี้ดีกว่า มา let's go ต่อเนื่องครับ โอ้โห ลงทางนี้ ตั๋ว ดูทรงแล้วเหมือนจะตั๋ว เฮ้ย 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 ก็นั่นแหละ อย่า อย่า กลับมา กลับมา นั่นแหละ กล่องทองครับผม ยังไงฮะ ตัวอะไรฮะ เอาดิ เอาดิ โอ้โห พี โอ จี มาริเคน ยังไม่พอใจผมเท่าไหร่ โอเค มาทางนี้ใจชื้นขึ้นหน่อยฮะ เพราะว่าตั๋วนี้จะหกสิบนะฮะ ตั๋วละ ตั๋วตรงนี้จะราคาหกสิบ โอเค ตกตั๋วหกสิบก็ยังโอเคอยู่ฮะ ยังดีกว่าตกตั๋วยี่สิบห้าใช่ไหมล่ะ เฮ้ย มาทางนี้ โอเค โอเค สวยงามครับ สวยงาม สวยงาม เอาล่ะ กล่อง กล่อง กล่องอะไรดี กล่องทองแดง อืม กล่องทองแดงก็ยังดีกว่าไม่ได้ โอ้โห ได้หลอดโซฟริสล่างนี้ โอ้โห โคตรเท่ฮะ ไป จัดต่อครับผม มา ตัวอะไรต่อดี เฮ้ย เฮ้ย ลงมาเร็วแบบนี้ ชัดเจน กล่องเงิน กล่องเงิน อุ้ย กล่องทองแดงก็ยังดี อ่า ตัวอะไร ได้ตัวอะไร ฮึบ โอ้โห สเกล สเกลล่าง ไอตัวเขียว เหมือนขี้เลยฮะ ไป เหมือนขี้ตรงไหนวะ โอเค ต่อกันเลยแล้วกัน นอกเรื่องมาตั้งไกล ไอ้เรื่องทะเลนทะลึ่ง อันที่จริงผมขี้อาย โอ้ย ลงต่อง ลงกล่องรัวๆเลยว่ะ เจ็ดเค เดดวูดล่าง ล่าง ล่างน้ำมีอารมณ์นะฮะ ล่างน้ำแข็ง ทุย <laughs> เฮ้ย ทางนี้ยังไง เฮ้ย คุ้มไหมเนี่ย คุ้มไหมเนี่ย กล่องทองอีกสักรอบดิ เฮ้ย เฮ้ย ข้ามมา อื้อหือ ไม่ข้าม ยี่สิบห้าตัวแบบนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับผม เอาล่ะ เอาล่ะ เอาสิ เฮ้ย มา มา จังหวะนี้ ตั๋วไม่เอาแล้ว ไม่เอาตั๋วแล้ว โอ้โห หกสิบตั๋ว โอ้โห เหลืออยู่สองร้อยแปดสิบเก้าทองด้วยความว่องไว มา ได้อวตารไปกี่ตัวแล้วเนี่ย สามสี่ตัวแล้วมั้ง เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่รอบนี้ มา กล่องเงินก็ยังดี กล่องเงิน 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 ตั๋ว โอ้ย จะหมดแล้ว เอาต่อดิ ต่อก็ได้ มา มา เฮ้ย เฮ้ย มาสวย มาสวย โอ้โห มาอย่างไวไม่ให้ลุ้นเลย ยี่สิบห้าตัวไปสิฮะ รออะไรฮะ ไปครับผม เฮ้ย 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 เอาสวยๆหน่อย สวยๆ เออ มากล่องเงิน โอเค อยู่กล่องเงิน ปั๊บ วิวอลบีด วอลบีดล่างนี่โคตรหล่อฮะ โอเค โอเค ถือว่า ถือว่าใจชื้นขึ้นมาหน่อย ได้อวตาร สามร้อยบาท ได้อวตารหลายตัวเว้ย เฮ้ย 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 อืม ตั๋วอีกแล้วอ่ะ หัวร้อนแล้วเนี่ย หัวร้อนแล้วเนี่ย เฮ้ย ไม่เอาตั๋ว ไม่ ไม่เอาตั๋ว ไม่เอาตั๋ว โอ้ย น้ำตาจะไหล เอาต่อครับ จัดต่อฮะ จัดต่ออย่าได้หยุดยั้ง เอาสิ กองกองกองท้อง กองท้องไหลมานี่ ไหลมานี่ ไหลมากองท้องดิ เนี่ย จริงๆเราสามารถใช้ตั๋วหยอดปิงโกะได้ต่อ ผมจะใช้ตั๋วต่อเลยแล้วกันครับผม เอาให้หมดฮะ เราเติมมาสามร้อย เราต้องใช้ให้หมดนะฮะ ไม่รู้ว่าสามร้อยนี่คุ้มหรือเปล่า แต่ว่าตอนนี้ขอเป็น จะลงกล่องเงินก็ไม่ลงอ่ะ โอ้โห ดูจากทรงแล้วคงไม่พ้นตั๋วยี่สิบห้าตั๋ว เฮ้ยเฮ้ย อย่า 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 กลับมา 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 โอ้ย เอา ไหนๆก็ไหนๆละ โอ้ย มาทางนี้หน่อยดิ เลี้ยว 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 ไม่เอา อย่าไปทางนั้น เลี้ยวมานี่ เลี้ยวมานี่ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันแลกอะไรได้บ้างเนี่ย โอ้โห ไหนๆก็ไหนๆละ เอาให้หมดเลยแล้วกัน นะ จะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลาน โอ้ย ทำไมมันลงทางนี้อีกแล้ว คงไม่พ้นตั๋วอีกแล้วสินะ นั่นไง โอ้ย น้ำตาจะไหลขอแชร์นะครับ น่าจะหยอดอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ถ้าตกตั๋วก็อาจจะหยอดได้อีกสักหนึ่ง อีกสองครั้ง โอเค ลุย เอาละ เอาละ อวตารหน่อย อวตารหน่อยสหายเพื่อน อวตารหน่อย โอ้ย โอเค ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ได้อีกครั้งหนึ่ง เอาล่ะครับผม ตอนนี้ตั้งจิตอธิษฐานนึกถึง ห้าหกเจ็ดแปด เข้าไว้ ห้าหกเจ็ดแปด นะครับ ช่วยในการพลังนะฮะ พลังจาก ห้าหกเจ็ดแปด นี้จะช่วยในการให้ลงกล่องเพชร หรือไม่ก็กล่องทองครับผม มาดูกันครับว่าพลังของ ห้าหกเจ็ดแปด นั้นจะช่วยเราได้มากแค่ไหน โอเค ตั้น ไปเลยเพื่อน ไปเลย อื้อหือ ลงทางนี้ โอ้โห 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 โอ้ย เดี๋ยว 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 มาว่ะ มาว่ะ อุ้ย อย่าไปทางนั้นดิวะ อื้อหือ โอเคครับ พลังของ ห้าหกเจ็ดแปด ก็ช่วยไม่ได้ครับผม แล้วก็สรุปคือได้อวตารไปประมาณ สามสี่ ตัวประมาณนี้ โอเค ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ได้อวตารไปหลายตัวอยู่ โอเคครับ สุดท้ายนี้นะครับ อย่าลืมมาเติมเงินด้วยบัตร วันทูคอ บัตรเติมเกมที่ใครๆก็สามารถเติมได้ บัตรเงินสด วันทูคอ ใครๆก็เติมได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นลูกค้า เอ ไอ เอส นะครับ ใครๆก็สามารถเติมเกม ซื้อไอเทม สติกเกอร์ไลน์ มีราคาให้เลือกหลากหลายนะครับ ตั้งแต่ ห้าสิบ บาท หนึ่งร้อย บาท สามร้อย บาท ห้าร้อย บาท และ หนึ่งพัน บาท ช่องทางหาซื้อได้สะดวกครับ ไม่ว่าจะเป็น เซเว่น อีเลฟเว่น Family Mart บุญเติม และอีกมากมาย สุดท้ายนี้ส่วนคลิปนี้คงต้องลาไปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย